ส่งประกรณ์ไปปราสาทเมืองต่ำ เดี๋ยวจะส่งนางกลับปราสาทตาเมืองธมเหมือนเดิมวันนั้นที่ส่งไป ผักนี่แค่ผลักลงไปตรงต้นไม้ต้นนั้นน่ะที่มันเป็นเขตแดนก็ขึ้นมาไม่ได้แล้วโดนรวบทันที โดนรวบทันที เนี่ยเดี๋ยวจะผลักประกรณ์สีลงไป ส่งนางกลับไปตรงอีตรงอีนั่นแหละอีเส้นเขตแดนอีตรงต้นไม้เท่านั้นน่ะ เดี๋ยวส่งนางกลับไปค่ะ อืมทุกคนอยากให้ดิฉันส่งไปไหมถ้าส่งกดตะกร้ามาก่อน เดี๋ยวดิฉันจะ <laughs> เป็นคนไทยหรือเปล่าสรุป
สเดย
อ่าไม่ใช่แล้วเนี่ยสะเดยอ่ะถามว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านางตอบสะเดยอ่ะทุกคน เหรอ อันนี้ก็ไส้ศึกแล้วเนี่ยหล่อนเป็นไส้ศึกเหรอ
ใช่
เป็นคนไทยไหมเต็มร้อยไหม
สเดย
อ่าไม่ล่ะนางตอบสะเดย <laughs> ผมเป๋เปล่าปัดเป๋เปล่า
เดี๋ยวไปตัดพรุ่งนี้
ฮะ เออขอทรงปัดเป๋นะถ้าผมยาวอ่ะ
บาน นาย เอฟ ซี เขมรมาช่วยซื้อทุเรียนเร็ว
ทุกคนกดตะกร้าหน่อยทุกคนกดตะกร้าหน่อยค่ะ
โมอาราใหญ่เขมรบานมันติ้งมะ
น่าเห็นปะล่ะบอกแล้ว
มันไทรเต้
น่าเห็นปะล่ะ
เนี่ยบอกให้เขามาซื้อทุเรียนทอด
เห็นปะล่ะ
เผื่อคนเขมรอยากกินไงเผื่อเขาไม่มีกินอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นปะล่ะ ทุกคนกดค่าแล้วไปน่ารักทั้งคู่ <laughs> อืม ใช่เออ อยากทำผมปัดเป๋มากทุกคนนี่ไม่มีใครแต่งให้ดิฉันเลยขอบคุณค่ะหนึ่งออเดอร์มาอีกแล้วค่ะทุเรียนกวนได้รับแล้วค่ะอร่อยเห็นปะล่ะประกรณ์โชว์บัตรประชาชนด้วย อร่อยแพ้คดีแพ้คดีคืออะไรทุเรียนกวนได้รับแล้วค่ะอร่อยแพ้คดีคืออะไรอะ อะไรคืออร่อยแพ้คดี ไม่เข้าใจค่ะ กดนะคะขอบคุณค่ะสิบบ้านแล้วแม่ไปทุเรียนกวนอร่อยทุเรียนกวนอร่อยจริงอาจารย์เบียร์การันตี อ๋อแพ็คดีขอบคุณค่ะเออ แพ็คดีทำดีค่ะอืม มีคนทำแพรไหนอะใครทำดิฉันแพรรี่ปัดเป๋เหรอมีเหรอยังไม่เห็นเลย ส่งมาให้ดูหน่อยสิส่งมาให้ดูหน่อยส่งมาให้ใน TikTok เนี่ยไป
อะไรอ่ะ
มีมีบอกว่ามีคนทำรูปรูปเราปัดเป๋แล้ว
จริงเหรอขอหน่อย
ไหนอะรูปไหนไม่ต้องทุกคนส่งมาให้ดิฉันเลยเดี๋ยวนางเอาไปลง มีเหรอส่งมาให้หน่อยได้ไหมอะส่งมาให้หน่อยสิ เหรอ ยี่คแมบุรีรัมย์มีคนบอก <laughs> มีคนบอกยี่คแมบุรีรัมย์ ไม่ใช่เขาเป็นคแมแต่เขาเป็นไทย เขาไทยเลือดเนื้อเชื้อสายคนไทยค่ะอืม เขาบอกทรงเสาะค่ะอืม ไปกดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย ท่าน แต่คลิปกราบเรียนให้ความเป็นธรรมฮามากสวัสดีท่านมหาไม่รู้มีใครไปทำทำแบบอันเนี้ย เอ ไอ อ่ะน่ารักเป็นตุ๊กตาเป็นแบบเป็นแบบรูปการ์ตูน เอ ไอ ดิฉันก็เลยเอาไปลงไม่รู้ช่องไหนทำไม่รู้ขออนุญาตด้วยนะคะ ใครทำก็ไม่รู้แหละ ไม่ได้ขายปลาแดดเดียวค่ะตอนนี้มีแต่ทุเรียนนะคะสิบสามบ้านและแม่ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอเบาๆสักห้าสิบบ้านนะคะ วัดง่วงเป็นไงบ้าง สั่งทุเรียนกวนสองแพ็คใหญ่แล้วอุ้ยขอบพระคุณค่ะทุเรียนได้รับแล้วอร่อยมากหวานขึ้นตาทุกคนช่วยอุดหนุนทุเรียนกวนได้ไหมอ่ะอยากให้ยอดออเดอร์มันเท่ากับทุเรียนทอดตอนนี้ทุเรียนทอดไปเป็นพันบ้านแล้วค่ะ ทุเรียนทอดทอดนำโด่งเลยไปเป็นพันกว่าบ้านแล้วแต่ทุเรียนกวนยังช่วย support ทุเรียนกวนกันสักคนละแพ็คได้ไหมคะคุณแม่ ตอนนี้ทุเรียนกวนเราเอ่อยอดขายอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบสองออเดอร์แล้วค่ะอีกอีกแปดออเดอร์เองจะได้เจ็ดร้อยนะคะ นะคะตามทุเรียนทอดไม่ทันและแสดงว่าคนชอบทานทุเรียนทอดกัน ตอนนี้เครื่องปริ้นกับกระดาษ เอ สี่ ไทยเออเขาจะลงพื้นที่พรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวพวกแม่ทงแม่ทัพเขาก็ลง พื้นที่เขาก็คงเตรียมยุทธศาสตร์และเขาคงไม่ยอมแล้วแหละค่ะปัญหาเรื่องทุนเรื่องอะไรอ่ะต้องจัดการ เขาก็ต้องปูพรมแล้วก็ต้องเคลียร์ออกให้หมดอ่ะ มันไม่ได้นะแบบนี้โอ้มันไม่มีมนุษยธรรมเลยอ่ะมันไม่ใช่ดิ มันไม่มีมนุษยธรรมทำแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราโต้ตอบกลับก็ร้องโอยอีกร้องจากอีก เดี๋ยวก็ร้องจากอีกเดี๋ยวหาว่ารังแกอีกเดี๋ยวแม่ทัพเขมรก็ไปแถลงข่าวน้ำตาลินอีกหมดความหวังนั่งน้ำตาลินอีกมันไม่ได้นะ นะ มันไม่ใช่วิธีการที่ฉลาดอ่ะ มันไม่ใช่วิธีการที่ฉลาดนะคะวิธีการที่ฉลาดเนี่ยถ้าเราเป็นประเทศที่เราพูดตรงๆถ้าเราเป็นประเทศด้อยพัฒนา ถ้าเรารู้ว่า เราอยู่ในจุดที่ เราไม่ได้มีกำลังทางทหารหรืออะไรใดๆอ่ะแล้วเราเป็นประเทศที่เราต้องพึ่งพาประเทศอื่นในการพัฒนาประเทศไม่ว่าจะปัจจัยสี่เรื่องอาหารหยูกยาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราต้องอาศัยประเทศเพื่อนบ้านในการพัฒนาประเทศของตัวเองไม่ว่าทางการค้า การท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆเรื่องเศรษฐกิจนะคะ เราต้องไม่ให้ทำแบบนี้อ่ะสำหรับดิฉันนะดิฉันรู้สึก มันเรามันต้องเจียมตัว เรามันต้องเจียมตัวแล้วเน้นเรื่องการผูกมิตรไม่ใช่เน้นเรื่องการแบบ ทำสงครามมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่น่ารัก มันไม่น่ารัก เออ อีฮุนอีฮุนเซนมันคิดว่ามันเป็นโดนัลด์ทรัมป์เหรอหรือว่ายังไง ทุเรียนฟิตได้น่าทานมากขอบคุณค่ะเออ นะ ไอทีนายพลมึงป่วยเนี่ยมึงส่งเข้ามารักษาทำไมมึงไม่ให้รักษาที่โรงพยาบาลประเทศมึงล่ะ มึงส่งมาทำไม มึงส่งมารักษาที่เมืองไทยทำไมมึงไม่รักษาในประเทศมึงอะ เออปิดด่านก็ขอเปิดด่านอ้างมนุษยธรรม ขอเปิดด่านเป็นกรณีพิเศษตามหลักมนุษยธรรมแล้วเราก็ใจดีใจดีนะเมืองไทยอ่ะใจดี ใจดีเห็นกับหลักมนุษยธรรมเปิดด่านให้เขาให้เขาส่งตัวนายพลมารักษา อ่ะแล้วดูสิดูมันทำดิ ที่ช่องบกอะดูมันทำดิมันมีมนุษยธรรมหรือเปล่ามันเอาทุนอะไรไปฝังนะ นักลงนักเรียนเออ เด็กมันก็เรียนที่เมืองไทยเยอะแยะ เด็กไทยเด็กมันน่ะลูกหลานมันน่ะมาเรียนอยู่เมืองไทยเยอะแยะ อันนี้ไม่พูดเรื่อง อะไรแรงงานอีก มากมาย เออ เออคบไม่ได้จริงๆแต่ชาวบ้านน่ะในระดับชาวบ้านน่ะเขาไม่ได้อะไรหรอกทุกคนมันเป็นนโยบายของผู้นำประเทศ ถ้าเราจะโกรธนะเราต้องโกรธผู้นำประเทศ ผู้นำประเทศมันเป็นที่นโยบายผู้นำประเทศ อืม ชาวบ้านเขาไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจด้วย อืม ไป ก็ติดตามกันนะคะทุกคนเนี่ยดิฉันก็ติดตามอยู่ ราคาเท่าไหร่ที่ถืออยู่สี่ร้อยห้าสิบค่ะแปดชิ้นเลยนะคะสี่ร้อยกรัมค่ะทุเรียนกวนดีมากนะคะ กดตะกร้าหน่อยค่ะ น้ำท่วมภาคเหนือยังปาร์ตี้กันอยู่เลย
เออ จริงเหรอ
ทุกคนอันนี้พูดตรงๆนะเห็นใจมากเลยนะเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรแต่ถ้าจะแก้ไขปัญหาเนี่ยมันต้องไปแก้ที่ต้นตอนะ ภาคเหนือภูเขามันเยอะ แล้วทุกวันนี้ภูเขามันมีมันกลายเป็นภูเขาหัวโล้น คนโค่นต้นไม้กันเพื่อทำการเกษตร
อืม
ปลูกข้าวโพดปลูกอะไร เข้าใจในแง่หนึ่งเข้าใจทำการเกษตรเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่มันแบกมันก็ต้องถามตัวเองด้วยว่าแบกรับกับผลกระทบที่มันตามมาได้ไหม แบกรับผลกระทบที่มันตามมาได้หรือเปล่า เออเผาดินกันอะไรกันน่ะ หน้าดินมันพังหมด มันพังหมด แล้วมันก็ไม่มีต้นไม้ช่วยอุ้มน้ำช่วยอะไร ถ้าไม่แก้ถ้าไม่แก้ที่ตรงเนี้ยมันมันไงก็ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนแน่นอน ไม่ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืน แล้วก็ถึงหน้าฝนก็น้ำก็จะท่วมเยอะขึ้นเยอะขึ้น นอกจากต้องวางผังอ่ะ ต้องวางผังหาที่แบบที่เก็บน้ำทางน้ำไหลหรืออะไรนู่นนี่นั่นน่ะ ต้องวางผังใหม่ อังเคิลมีคลิป คุณพ่อคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งอ่ะโอ้โห ทุกคนเหมือนอยู่กลางทะเลสาบเลยอ่ะ
อืม
เอ่ออะไรอะคาเฟ่ที่จังหวัดน่านน่ะเขาโดนมาสองปีแล้วนะ พี่เจ้าของเขาเขาลงอ่ะ ปีแรกว่าหนักแล้วปีนี้หนักกว่าเดิมนะ เกือบมิดหลังคาเขาอะ ที่จังหวัดน่านน่ะ เออ ใช่ค่ะมันต้องแก้ที่ต้นเหตุถ้าไม่แก้ที่ต้นเหตุมัน ก็จะต้องเจอปัญหาแบบเนี้ยมันต้องปลูกฝังค่านิยมของคนนะคะให้เห็นแบบ ให้มันเห็นว่าอะไรคือปัญหาจริงๆอะวิธีการแก้ปัญหาที่จริงๆมันคืออะไร แต่เห็นใจทุกคนนะคะเห็นใจทุกคน เห็นใจทุกคน ขอให้น้ำลดไวๆขอให้น้ำลดเร็วๆนะคะ อืม ใช่ที่น่านน่ะหนักเลย ที่น่านน่ะหนักเลยน้ำท่วมโอ้โห ครึ่งครึ่งค่อนหลังคา มีคนถามว่าคิดยังไงกับน้องทหารที่ตัดสินโทษลงโทษคนทำผิดทุกโอเอออะไรอ่ะนักวิชาการพูดไปเยอะแล้วนะคะดิฉันก็เห็นด้วยว่า ถ้าเอ่อ ทหารทำผิด ไม่ใช่ไม่ได้ทำผิดในส่วนที่เป็นวินัยทหารแต่ทำผิดอาญาควรจะต้องขึ้นศาลยุติธรรมแบบพลเรือน ศาลทหารควรมีไว้สำหรับการพิจารณาวินัยของทหาร แต่ถ้าเป็นคดีอาญาที่มันมีการ มันมีการเสียชีวิตหรืออะไรใดๆเกิดขึ้นน่ะ ทหารก็ควรขึ้นศาล ศาลพลเมืองนะคะ ควรขึ้นศาลยุติธรรมควรใช้ระบบศาลยุติธรรม น่าเศร้า เดี๋ยวต่อไปเขาคงผลักดันแหละค่ะทุกคน ต่อไปเขาคงผลักดัน เพราะว่าถ้าไม่ผลักดันน่ะ <coughs> ถ้าไม่ผลักดันไม่เกิดการแก้ไขเปลี่ยนแปลง <coughs> สังคมก็จะตั้งคำถามอยู่แบบนี้แหละ เดี๋ยวต่อไปในอนาคตก็คงจะมี การเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีขึ้น แต่ถ้าพูดถึงว่ายุติธรรมมันไม่ยุติธรรมแน่นอนคนส่วนใหญ่เขาก็ตั้งคำถามมานะคะ อืมแต่นั่นแหละด้วยที่ระบบมันเป็นแบบนี้ก็โทษอะไรไม่ได้ก็เพราะว่ามันยังไม่ได้เกิดการแก้ไขเราก็ต้องผลักดันให้มันเกิดการแก้ไข โดยอาศัยกลไกทางรัฐสภานั่นแหละ เพราะว่า มันเมื่อมันยังไม่แก้ไขเขาก็จะบอกว่าก็กฎหมายมันมีแบบนี้ ระเบียบปฏิบัติมันเป็นแบบนี้เขาก็ทำหน้าที่ตามระเบียบปฏิบัติที่มันมีแบบนี้เขาก็จะอ้างแบบเนี้ย ก็มันไม่มี ไม่มีการอนุญาตให้ทหารไปขึ้นศาลพลเมืองเนี่ยเราจะว่าอย่างเงี้ยทำไง ก็ต้องไปแก้ต้นตอมันอยู่ที่ไหนก็ต้องไปแก้ไปผลักดัน ฝ่ายนิติบัญญัติให้เกิดการแก้ไข ทางรัฐสภา อืม เฮ้ยเนาะหลายเรื่องเนาะทุกคนเนาะ หลายเรื่องน่าเศร้าใจ น่าเศร้าใจจังกดตะกร้าเลยค่ะ กดตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้าก่อนอ่ะชวนคุยแล้วก็กดตะกร้าด้วย ชวนคุยแล้วก็กดตะกร้าด้วยค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนช่วยดิฉันกดตะกร้าด้วยนะ